สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ทุกท่านสำหรับวันนี้บทนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการบริหารข้อโต้แย้ง การบริหารข้อโต้แย้งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ หก ประเด็นที่ผมจะให้เป็นแนวทางไว้ก็คือ สิ่งแรกคือ หนึ่ง ใช้ผู้อ้างอิงนะครับ บางครั้งลูกค้าเนี่ยอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าเออโต้แย้งว่าเออสินค้าของคุณเนี่ยไม่มีใครใช้มั้งมันเป็นสินค้าใหม่ผมไม่รู้จักเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการบริหารข้อโต้แย้งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการใช้การอ้างอิงนะครับ บางครั้งเนี่ยบริษัทที่เรามาเปิดในเมืองไทยเนี่ย บริษัทแม่มาเปิดสาขาในเมืองไทยเนี่ยอาจจะยังใหม่อยู่ไม่มีลูกค้าในเมืองไทยนั่นเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทแม่ที่อยู่เมืองนอกมาเป็นห้าสิบปีร้อยปีจะไม่มีลูกค้าที่นู่นเลย เราสามารถใช้ผู้อ้างอิง ที่อยู่ต่างประเทศที่บริษัทแม่เราเคยขายได้ในอดีตเนี่ย มาเป็น ตัวบริหารข้อโต้แย้งของลูกค้าได้ในมุมที่ลูกค้าบอกว่า ไม่มีใครเคยใช้ของคุณเลยในเมืองไทยคุณไม่เคยรู้จักใหม่มากไม่เคยได้ยินชื่อ มันใหม่ที่นี่แต่มันอาจจะเก่าที่อื่นนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกว่าเราเคยเซ็นสัญญากับโรงกลั่นแห่งหนึ่งเราก็ใช้จุดอ้างอิงว่าบริษัทแม่เขาที่เนเธอร์แลนด์เขาก็ใช้ แก๊สของเราเหมือนกันดังนั้นในเมืองไทยเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับไนโตรเจนที่จะใช้ในเมืองไทยกับโรงนั้นตามที่บริษัทแม่เคยใช้มาแล้วหลายสิบปีมาก่อน นี่คือเรื่องที่หนึ่งการใช้ผู้อ้างอิง ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย หาแกนของปัญหา บ่อยครั้งที่ลูกค้าเนี่ย มีข้อโต้แย้งกับเราแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะบอกข้อโต้แย้งมาประมาณสักห้าข้อโต้แย้งนะครับแต่เชื่อไหมบ่อยไหมบ่อยครั้งมากที่เราจะรู้ความจริงในภายหลังว่า ข้อโต้แย้งที่แท้จริงของเขาเนี่ย มันอยู่ในข้อที่หก แต่เขาไม่ยอมบอกเรา เขาบอกเราแค่ห้าข้อโต้แย้ง หรือบางทีข้อโต้แย้งของเราเนี่ยที่เขาบอกให้เรามาเนี่ยมีสิบข้อโต้แย้ง ดูเหมือนว่าเขาจะไปเน้น ข้ออื่นๆ แต่ความเป็นจริงแล้วข้อความเป็นจริงแล้วข้อโต้แย้งที่จริงอ่ะของเขาอาจอยู่ถึงข้อที่แปดเท่านั้นเอง ดังนั้นเราจะต้องทำอย่างไร ผมให้นึกถึง Apple นะครับ ข้อโต้แย้งที่แท้จริงของลูกค้าเนี่ย ให้เป็นแกนกลางของ Apple ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นผิวเป็นเปลือกเป็นเนื้อของ Apple เนี่ย มันเป็นข้อที่ไม่แท้จริงนั่นหมายความว่าคุณจะต้องหาทางเข้าไปถึงแกนกลางของ Apple ให้ได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องแทะตั้งแต่เปลือก ตั้งแต่เนื้อ Apple ด้านนอกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยหมดแล้วเหลือข้อโต้แย้งที่เป็นแกนกลางจริงๆแล้วเนี่ยคุณถึงจะรู้ว่า ข้อโต้แย้งที่แท้จริงเป็นยังไงเราต้องทำยังไงลูกค้ามีข้อโต้แย้งอยู่สิบอย่างนะครับ เราต้องอดทนนะ เราต้องพยายามตอบทุกข้อโต้แย้งเขาให้หมด ตอบไปเรื่อยๆนะครับ ตอบไปเรื่อยๆ ถ้าบังเอิญ สิบ ข้อที่ว่าเนี่ยเราตอบไปประมาณ แปด ข้อ และเหลือ สอง ข้อที่เรายังไม่สามารถตอบได้ บังเอิญ สิบ ข้อนั้นเนี่ย สองข้อหลังที่ยังไม่ตอบเป็นนั่นเนี่ย สองข้อหลังที่ยังไม่ตอบเป็นแกนหลักของปัญหา เราก็จะรู้ได้เองว่านั่นคือแกนหลักของปัญหา เพราะว่าเราตอบไป แปด ข้อแล้วลูกค้าก็ยังไม่ยอมให้เราปิดการขาย นั่นแปลว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาเนี่ยมันยังไม่จบ ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่ถ้าหากว่าบังเอิญเนี่ย แปด ข้อที่เราตอบไปมันมี หนึ่ง ข้อในนั้น เป็นปัญหาที่แท้จริงของเขาเนี่ยเขาเนี่ย บางที สอง ข้อสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่มีนัยสำคัญจริงๆ เป็นเพียงแค่โต้แย้งที่หยิบขึ้นมาลอยๆ เราอาจจะปิดการขายได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า แกนกลางของ Apple หรือข้อโต้แย้งหลักอยู่ตรงไหน ต้องใช้ประสบการณ์ครับ นักขายแต่ละท่านต้องมีประสบการณ์ของตัวเอง แต่วิธีการก็คงไม่ไม่ต่างกันก็คือ พยายามตอบทุกคำถาม ให้เร็วที่สุด สิบ คำถามอาจจะมีอาทิตย์นี้ตอบได้ ห้า คำถาม เพราะเราต้องรอคำตอบจากเมืองนอกหรือผู้เชี่ยวชาญในบริษัทของเราที่ช่วยสนับสนุนข้อมูลหรือคำตอบนั้นเนี่ย เราตอบไปก่อนครับ อย่ารออย่ารอครบ สิบ ข้อแล้วตอบทีเดียว มันอาจจะไม่ทันการ ทุกอย่างต้องมี progress ก็คือ มีข้อโต้แย้ง สิบ ข้อ อาทิตย์นี้ตอบไปได้ สาม ข้อก็ตอบก่อน อาทิตย์หน้าตอบเพิ่มได้อีก ห้า ข้อก็ตอบ มะรืนนี้ตอบได้อีก สอง ข้อก็ตอบ นั่นคือสิ่งที่นักขายจะต้องทำ ต่อไปการบริหารข้อโต้แย้งก็คือแสดงประโยชน์ให้เด่น เมื่อลูกค้ามีข้อโต้แย้งแล้วเนี่ย เราก็ต้องนำประโยชน์ จากคุณลักษณะที่เรามี หรือพูดง่ายคือ benefit ที่เกิดจากฟีเจอร์ที่เรามีเนี่ย ไปเป็น solution ให้ลูกค้าเห็น แล้วก็ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมา นั่นหมายความว่า ประโยชน์ที่เรามีเนี่ย มันเหนือกว่าปัญหาที่ลูกค้าบอกเรามา ก็คือประโยชน์ที่เรามีเนี่ย บริการที่เรามีให้ลูกค้าได้ไม่ยาก ทำให้ลูกค้าเห็นว่ามันคือความโดดเด่นของประโยชน์ที่เรามี ต่อไปข้อโต้แย้งเกี่ยวกับราคา อย่าเน้นราคานะครับ เพราะว่า นักขายที่ดีเนี่ย มักจะคุยราคาเป็นเรื่องสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องของการขายเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคแล้วเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทที่ชั้นนำจริงๆ บริษัทที่ชั้นนำจริงๆเนี่ย เขาจะไม่คุยเรื่องราคาก่อนนะครับ ตอนที่ผมขายสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า ราคาไม่ต้องคุยก่อนเลย เพราะ ราคาคุณได้ เทคนิคคุณไม่ผ่าน มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาต้องการรู้ก็คือว่า เทคนิค เทคโนโลยี หรือเครื่องจักรหรือเครื่องมือที่เรามีอยู่ หรือบริการที่เรามีอยู่นั้นน่ะ มันผ่านมาตรฐานเทคนิคของเขาไหม ถ้าผ่านก็เข้าไปคุยเรื่องราคาต่อได้ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ต่อให้ราคาถูกแค่ไหน เขาก็ไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนเทคนิคแล้ว แล้วการขายสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ย มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งผ่านแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เรื่องราคาจะไม่ใช่ปัญหา เพราะบริษัทที่เป็นลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็จะมีเงินมีฐานะ เขาถึงเน้นเรื่องของคุณภาพกับเทคนิคและความปลอดภัยเป็นหลัก ราคาจึงไม่ใช่ปัญหา แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คุยเรื่องราคานะครับ แต่ว่าเมื่อเราผ่านเทคนิคแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหลุดงานนะครับ ส่วนใหญ่จะหลุดงานตั้งแต่ตอนที่เรื่องเทคนิคมันไม่ผ่านก็จบตรงนั้นนะครับนั้นนะครับ นั้นเราเป็นนักขายที่ดีอย่าเน้นเรื่องราคา ให้เน้นเรื่องของคุณภาพประโยชน์และ solution หรือบริการที่เรามีอยู่ให้กับลูกค้า พูดเหมือนง่ายจริงครับ ผมไม่เถียง แต่มันทำได้ แต่ถ้านักขายคนใดก็ตามเน้นเรื่องราคาอย่างเดียวเนี่ย คุณจะไม่มีวันจบ เพราะลูกค้าจะต่อราคาคุณเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย คุณจะขายไม่ได้ หรือขายได้แล้วไม่เหลือกำไรเลย ซึ่งไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ ต่อไป บางครั้งลูกค้าอาจจะติดปัญหาเรื่องเงื่อนไข เช่น solution หรือ benefit หรือ feature ที่เราเสนอลูกค้าเต็มรูปแบบเนี่ย มันอาจจะมากเกินไปสำหรับเขา เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะใช้ต้องลงทุนมากมายขนาดนั้น หรือก็อาจจะมีงบประมาณจำกัด เราอาจจะต้องตัด option บางอย่างออกไป เพื่อให้เขาสามารถที่ใช้งานได้ เพราะว่า option บางอย่างเนี่ยมันมีก็ดีแต่มันไม่ได้ใช้ ซึ่งลูกค้ามองว่า หนึ่ง ถึงแม้เขาจะมีเงิน แต่เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นการเผาเงินทิ้ง เพราะว่า option ที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นมีหรือค่าเท่ากัน แต่ถ้ามีเนี่ยคือเขาเสียเงินแน่นอน เราต้องพยายามคือเรียกว่า another price another package ก็คือราคาใหม่เงื่อนไขใหม่ ถ้าเราเสนอสินค้าไปให้ลูกค้าครั้งแรกแล้วลูกค้าบอกว่าแพงเนี่ย เราก็ต้องปรึกษากับลูกค้าเลยนะครับว่าที่ลูกค้าบอกว่าแพงเนี่ยเทียบกับอะไร มันไม่จำเป็นเลยทำให้ราคาโดยรวมอ่ะมันแพงกว่าที่ลูกค้าคิดว่าลูกค้าควรจะจ่ายหรือควรจะเป็นเจ้าของสินค้าและบริการของเรา ถ้าลูกค้าตอบมาว่าอันนี้ผมไม่ need อันนี้ผมไม่จำเป็น เราค่อยๆตัดออกไปบางทีมันอาจจะไป match หรือไปลงตัวกับงบประมาณที่เขามีอยู่ก็ได้นะครับ อย่าขายอะไรที่มันทื่อๆขายอะไรที่มันทื่อๆว่าเรามาอย่างนี้แล้วเราก็อะลุ่มอล่วยไม่ได้ เราปรับปรุงไม่ได้ ยกเว้นสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้ถอดออกไปเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันหลัก หรือเป็นเกี่ยวกับเทคนิคหลัก และเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย อันนั้นเราคงยอมไม่ได้เพราะว่าเราขายสินค้า เราก็ต้องการเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ การเห็นการเห็นด้วยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดข้อโต้แย้งได้ อย่างเช่นสมัยก่อน ผมขายปั๊มของเยอรมันนะครับ เวลาเราพูดถึงยี่ห้อของเราให้เขาได้ยินเนี่ย เป็นเหมือนอัตโนมัติเลยที่ลูกค้าจะพูดสวนมันทันทีเลยว่า ปั๊มยี่ห้อนี้ของคุณหรือแพง ผมแพง ผมก็เลยบอกว่าจริงครับ ถ้าดูแค่ราคาเนี่ย ผมก็บอกว่าแพงนะ เขามาพูดเสมอว่าทำไมปั๊มของบริษัทคุณเนี่ยแพงกว่าชาวบ้านเขาอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะตอบเขาว่า ถ้าเอาราคามากางเทียบกันเนี่ย บางทีมันแพงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ สามสิบ ลูกค้าก็จะแทนที่เราจะโต้แย้งกับเขา เรากลับเห็นด้วยกับเขา ซึ่งการแสดงอย่างนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่าลดแรงกระแทกหรือลดแรงการต่อต้านลงไป แต่เราจะต้องมีวิธีอธิบายที่มีเหตุผลมีตัวเลขและให้ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เราอธิบายแบบพยายามเอาชนะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปั๊มน้ำที่ผมเคยที่ผมเคยขายสมัยก่อนเนี่ยเป็นของเยอรมันคุณภาพสูงมาก ลูกค้าเจอครั้งแรกก็จะบอกเลยว่าแพงกว่าคนอื่นเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปผมบอก แน่นอนครับ ดู price list แล้วแพงแน่นอน แต่ผมถามลูกค้าว่า เวลาลูกค้าซื้อปั๊มน้ำเนี่ยลูกค้าซื้ออะไรครับเขาบอกว่า ก็ซื้อคุณภาพลูกค้าว่าคำว่าคุณภาพของของลูกค้าเนี่ยหมายถึงอย่างไร พยายามถามลูกค้า ผมก็เลยฟังลูกค้าอยู่สักระยะหนึ่ง เราก็ขอลูกค้าอธิบายว่างั้นผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่า ปั๊มน้ำที่เราขายเนี่ยทำไมเราถึงแพงกว่าคนอื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะบอกให้ลูกค้าทราบว่าทราบว่า ในการซื้อปั๊มน้ำเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าควรจะให้ความสำคัญ ซึ่งลูกค้าอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ผมขออนุญาตพูดซ้ำแล้วกัน เพื่อเป็นการนำเสนอแนวคิดของการขายสินค้าของบริษัทเรา ปั๊มน้ำประกอบไปด้วย เครื่องสูบน้ำและมอเตอร์ แล้วในเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพจะมีประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำเอง แล้วในมอเตอร์ก็จะมีประสิทธิภาพของมอเตอร์เอง นั่นหมายความว่า เมื่อคุณเอาปั๊มน้ำกับมอเตอร์มารวมกัน ประสิทธิภาพโดยรวมก็คือการเอาประสิทธิภาพสองตัวนี้มาคูณกัน เช่น ปั๊มน้ำ มีประสิทธิภาพของเราเนี่ยถึง เก้าสิบ มอเตอร์ที่เราใช้ก็อย่างดีมีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเมื่อเอาปั๊มน้ำกับมอเตอร์ประกอบกันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพโดยรวมของระบบจะอยู่ที่ เก้าสิบคูณเก้าสิบ เท่ากับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าลูกค้าจะใช้ปั๊มน้ำและมอเตอร์ของเราที่มีคุณภาพสูงมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยอยู่บนประสิทธิภาพรวมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึงอย่างไร เมื่อคุณภาพของระบบ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าอัตราการใช้กระแสไฟฟ้าในการ operate ปั๊มน้ำเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพสูง หมายความว่าลูกค้าซื้อปั๊มน้ำในครั้งแรกเนี่ยอาจจะจ่ายปั๊มน้ำแพงขึ้น มันจริงๆแล้วมันไม่เรียกว่าแพง เพราะราคามันสูงเพราะคุณภาพมันสูง แต่ลูกค้าจะ save operating cost ต่อชั่วโมงที่ลูกค้าเดินปั๊มไปข้างหน้าอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่มหาศาลมาก ถ้าลูกค้าเดินปั๊มน้ำไปอีกยี่สิบปีเนี่ยจ่ายค่าไฟแพงขึ้นเนี่ยเพราะประสิทธิภาพของปั๊มน้ำกับมอเตอร์ด้อยด้อยลงไปเนี่ยในราคาที่ถูกลงเนี่ย นั่นแปลว่ารวมเงินแล้ว สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยลูกค้าจะจ่ายเงินมากกว่าที่ซื้อปั๊มน้ำเราแพงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ มหาศาลอาจจะซื้อของเราได้ถึงสองชุดสามชุดด้วยซ้ำไป ผมก็เลยบอกลูกค้าว่า ของคนอื่น บางครั้งเนี่ยถ้าลูกค้าไปดู ประสิทธิภาพของมอเตอร์กับปั๊มน้ำของเขาเนี่ยอาจจะไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติว่าของเขาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกันแล้วก็คือ หก หก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าปั๊มน้ำของเขาทั้งชุดกับปั๊มน้ำของเราชุดเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าประสิทธิภาพของเราสูงกว่าเขาสองเท่า ค่าไฟง่ายๆเราอาจจะประหยัดกว่าเขาถึงเท่าตัวแต่ว่าลูกค้าซื้อของถูกในครั้งแรกแต่จ่ายค่าไฟแพงไปอีกสิบปีข้างหน้าแต่ซื้อของเราเนี่ยในราคาที่ไม่เรียกว่าแพงนะแค่สูงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วไป save ค่าไฟอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าผมว่าลูกค้าคิดออกทันทีเลยว่า ติดตั้งตัวไหนแล้วอีกสิบปีข้างหน้าเขาจะรวยขึ้นหรือจะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นกับตัวไหน นั่นคือการด้วยในเบื้องต้นไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยแล้วเอาใจลูกค้านะครับเห็นด้วยเพื่อให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ผิดตั้งแต่แรกหลังจากนั้นเราก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่า สินค้าของเราเนี่ยความถูกต้องอยู่ตรงไหน วิธีคิดที่ควรจะเป็นอยู่ตรงไหน ลูกค้าไม่ได้โง่นะครับแต่บางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการนี้ไม่ได้ลึกบางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการนี้ไม่ได้ลึกเท่ากับเราที่จะต้องศึกษาสินค้าเราทุกวันเขาอาจจะไม่ได้เห็นประเด็นตรงนี้เพราะ บริษัทของคู่แข่งที่เขาขายถูกกว่าเราเขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เด็ดขาดเพราะถ้าผมเป็นเซลล์ของคู่แข่งเนี่ยแล้วผมรู้ประสิทธิภาพปั๊มน้ำของผมกับมอเตอร์ของผมเนี่ยด้อยกว่าราคาผมถูกกว่าผมจะไม่มีวันพูดเรื่องประสิทธิภาพเด็ดขาดผมจะพูดอย่างเดียวว่าของเราถูกกว่าจะจ่ายแพงทำไม แต่ในเมื่อของเราเนี่ยเป็นปั๊มน้ำกับมอเตอร์ที่ประสิทธิภาพสูงกว่า เราก็ต้องไม่พูดว่าราคาเป็นเรื่องปัญหาหลักให้พูดเรื่องของ ค่าใช้จ่ายระยะยาวในการเดินเครื่องของระบบตัวนี้ที่ลูกค้าจะต้องจ่ายหลังจากนี้อีกสิบปีข้างหน้า สรุปแล้วลูกค้าจะเห็นภาพเองนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการบริหารข้อโต้แย้งเนี่ย ผมให้แนวทางหลักๆเบื้องต้นก็ประมาณอยู่หกประเด็นส่วนที่เหลือเนี่ยนักขายของเราเนี่ยจะต้องไปคิดเอาเองนะครับว่าคุณจะบริหารข้อโต้แย้งอะไรบ้างที่คุณเจอมาบางทีคุณอาจจะเจอนอกเหนือจากหกข้อที่ว่านี้คุณก็ต้องไปหาคำตอบ ไปหาวิธีแก้ไขไปหาวิธีบริหารข้อโต้แย้งเอาเองนะครับที่บริหารข้อโต้แย้งเอาเองนะครับสรุปทบทวนอีกทีก็คือว่า จงใช้ผู้อ้างอิง ในการตอบข้อโต้แย้ง จงหาแกนของปัญหาให้เจอนึกถึง Apple นะครับแล้วเคี้ยวจนกระทั่งเจอแกนของ Apple จงแสดงประโยชน์ให้เด่นขึ้น จากข้อโต้แย้งหรือข้อกังวลของลูกค้า อย่าเน้นราคา เป็นราคาใหม่ที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ปรับเงื่อนไขซะ ให้จ่ายเท่าที่ลูกค้าควรจะจ่ายและได้ประสิทธิภาพเต็มที่ เห็นด้วยเพื่อลดแรง ต่อต้านแต่ตามมาด้วยการอธิบายให้เห็นภาพที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์กับลูกค้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการบริหารข้อโต้แย้งเนี่ยผมเน้นเสมอว่า เราไม่ได้ทำเพื่อเอาชนะลูกค้านะครับเราทำเพื่อให้ลูกค้าข้อแท้จริงข้อเท็จจริงที่ลูกค้าอาจจะไม่เห็นหรือลืมไปและให้เขาตัดสินใจใหม่ว่า เขาจะซื้อสินค้าและบริการของเราโดยเขาได้ประโยชน์อะไรมากขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับคือการบริหารข้อโต้แย้ง หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ ไลน์ หรืออีเมลที่อยู่ในครับ